สวัสดีจ้าแม่สินจ้าทักทายเช้าวันที่ 21 กุมภาพันธ์นะคะ ทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์ทองคำและรายงานราคาทองคำก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้เช้าวันที่ 21 กุมภาพันธ์ ปี 2567 ราคาทองคำระหว่างวันปรับตัวสูงขึ้นจากวันก่อนหน้า โดยเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ 2,014 ดอลลาร์ถึง 2,028 ดอลลาร์ดัชนีดอลลาร์เคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ 103.962 ถึง 104.325 จุด ด้านเงินบาทเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ 36.010 ถึง 36.190 บาทต่อ 1 ดอลลาร์ ท่ามกลางการคาดการณ์ที่ว่าธนาคารกลางสหรัฐเฟดอาจเริ่มปรับลดอัตราดอกเบี้ยในช่วงกลางปีรวมถึงแนวโน้มการปรับลดอัตราดอกเบี้ยอาจต่ำกว่ากระแสคาดการณ์เดิมของตลาด ด้านธนาคารกลางจีน PBOC ประกาศปรับลดอัตราดอกเบี้ย เงินกู้ลูกค้าชั้นดี LPR ประเภท 5 ปี ถึง 0.25% ครั้งแรกในรอบ 8 เดือนเป็นความพยายามฟื้นฟูเศรษฐกิจ ที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตภาคอสังหาริมทรัพย์กดดันค่าเงินหยวน แต่เนื่องด้วยธนาคารในจีนมีการเทขายเงินดอลลาร์เพื่อต้านการอ่อนค่าของเงินหยวนทำให้ค่าเงินดอลลาร์ไม่ได้รับแรงหนุนมากเท่าที่ควร ด้านสถานการณ์ความตึงเครียดในตะวันออกกลางยังคงดำเนิน ภาพรวมค่าเงินบาทยังอยู่ในแนวโน้มทิศทางอ่อนค่า แนวโน้มราคาทองคำระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ 2,000 ดอลลาร์และ 1,990 ดอลลาร์ หากหลุดแนวรับดังกล่าวนะคะ จะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ 1,980 ดอลลาร์ ด้านแนวต้านแรกอยู่ที่บริเวณ 2,035 ดอลลาร์และ 2,050 ดอลลาร์ หากผ่านขึ้นไปได้นะคะ จะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ 2,060 ดอลลาร์ การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะ เช้าวันที่ 21 กุมภาพันธ์ ปี 2567 อ้างอิงราคาของวันที่ 20 นะคะ เป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็น และเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้ เช้าวันที่ 21 กุมภาพันธ์ ปี 2567 ทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อ 34,400 บาท ขายออก 34,500 บาท ทองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อ 33,776 บาท 48 สตางค์ ขายออก 35,000 บาท ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำสรุปรวมนะคะของวันที่ 20 ราคาเป็นบวกไว้ที่ 150 บาท แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าเปิดตลาดนะคะจะเป็นยังไงบ้างแม่สินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะยังไงนะคะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมและพบกันคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ